โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบ Wi-Fi 6 นะครับ ตัวท็อปของ True นะครับ เป็น Giga Fiber นะครับ โมเดลครับ T628 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น 6 เสานะครับ เราเตอร์ 6 เสาตัวใหญ่นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับใช้กำลังไฟถึง 12 โวลต์นะครับ 2.5 แอมป์นะครับ ก็เป็นเราเตอร์ที่เป็นGPON ในตัวนะครับ ที่เป็นตัวมีตัว Connect ตัวไฟเบอร์ในตัวครับ ด้านหลังมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ config และ test นะครับ ว่าอยู่บนชั้น 2 นะครับ Wi-Fi 6 ตัวนี้ที่สามารถทำ speed ได้ 5,400 ครับ เป็น AX 5400 จะมีความแรงถึงขั้นไหนครับในตัว PC ครับที่ผมใช้ Wi-Fi 6 นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เดี๋ยวผมทำการ config และติดตั้งก่อนนะครับ
โอเคครับ หลังจากนั้นผมทำการเข้าตัว IP ที่ผมเซตไว้นะครับ แล้วก็ทำการต่อตัวเราเตอร์เข้ากับตัวเราเตอร์หลักนะครับ ก็มาดูส่วนของ LAN ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ เป็นตัว IP 192.168.100.3 นะครับ เราทำการปิด DHCP ครับแล้วทำการเอาสายแลนต่อเข้ากับตัวหลักนะครับ มาดูส่วนของ WAN ครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่าตัว KJ Beauty ครับ แล้วก็ขั้นมาดูในส่วนของ Advanced นิดนึงนะครับ เพื่อมาทำการเซตค่านะครับ ตัวนี้นะครับให้เป็นค่า default มันอยู่ที่ 80 เมกะเฮิรตซ์ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น 160 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วทำการกด save นะครับ ตัวของ Advanced นะครับ ส่วน 2.2G ครับมาส่วนของ Advanced เหมือนกันนะครับ ก็มาส่วนของเมกะเฮิรตซ์นะครับ ให้เป็นตัว bandwidth สูงสุดคือ 40 นะครับ กด save นะครับ เคยเล่นเป็นไทยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมทำการทดสอบ speed ให้ทุกท่านดูก่อนครับ ด้วย Wi-Fi 5G นะครับ เดี๋ยวผมต่อนิดครับ มันหลุดนะครับ โอเคทำการต่อเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เรามาทำการ test speed ดูครับ ตัวนี้นะครับ ผมทำการต่อเรียบร้อยครับ เรา test speed ดูกันว่าได้เท่าไหร่กันครับ ทำความเร็วเท่าไหร่มาดูกันนะครับ โอเคครับ speed นะครับ เกือบจะ1กิกนะครับ 852 นะครับ speed ของผมนะครับอยู่ที่1กิกทับ500นะครับ ถือว่าแรงสมชื่อนะครับ นี่คือใช้ตัว Wi-Fi นะครับ ไม่ได้ใช้สายแลนเลยนะครับ ถือว่าแรงมากนะครับ ใช้เน็ตของค่าย 3BB นะครับ แต่ว่าใช้ตัวเราเตอร์ของ True มาเป็นตัว Access Pointer นะครับ โอเคถือว่าแรงมากนะครับจะกดอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เกือบ900 เมกนะครับถือว่าแรงจริงๆนะครับ ในตัว True Wi-Fi นะครับ นี่ครับ902นะครับ ตัวนี้ผม test อยู่บนชั้น2ของบ้านครับ โอเคแรงมากนะครับโอเค ก็ได้ตามนี้นะครับถือว่าแรงนะครับบนชั้น2ของบ้านนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างครับในตัวรุ่นของ ตัว T3 T6 T628 ครับตัวนี้ครับคือตัวหน้าตาเมนู interface ครับจะคล้ายๆกับ ตัวรุ่นน้องนะครับแต่ว่า จะ interface มันจะ เมนูต่างกันเมนูมีต่างกันพอสมควรนะครับ ของ WAN ครับ ไม่สามารถที่จะทำการลบหรือเซตเป็นของค่ายอื่นได้นะครับเป็นตัวเฟิร์มแวร์ที่เขา fix มานะครับในตัวของ เราเตอร์เลยนะครับ โอเคนี่ WAN ครับตามการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ นี่ก่อนครับมาดูนี่ครับ mapping IP สามารถ เซตค่า Wi-Fi ได้เพิ่มอีก2ตัวครับ สามารถ เพิ่มกำลังส่งให้ได้นะครับเนี่ยผมจะลองทำการเพิ่มกำลังส่งนะเป็น High นะครับ โอเคครับ ตรวจสอบ speed อีกทีหนึ่งครับว่าเพิ่มกำลังส่งแล้วมันจะ แรงขึ้นหรือเปล่าครับ โอเคครับ เพิ่มกำลังส่งครับเป็นตัว High สามารถเพิ่ม speed ได้ถึง อีก22 เมกนะครับ ก็ แรงขึ้นนะครับสำหรับตัวเพิ่มกำลังส่งของตัว True ครับ ลอง test อีกรอบนึงนะครับ992นะเมื่อกี้นะครับ ก็ speed ใกล้เคียงกันครับ ในการเพิ่มกำลังส่งครับ ก็ให้ท่านเลือกเอาว่าถ้าท่านอยู่ จากเราไกลจากเราเตอร์ขนาดไหนก็สามารถเพิ่มกำลังส่งได้ครับ ก็ speed ได้ตามที่เห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นค่าของ medium ครับ โอเค มาดูต่อครับ ส่วนของ security มาแล้วครับ นี่สามารถเพิ่มตัว allow เรื่องของ security สำหรับ ลูกบุตรหลานของทุกท่านได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคมาดูของ service นะครับ มีแค่2ค่านะ สามารถเซตรีโมทมาตัวเครื่องนี้ได้ครับ เพื่อทำการ config ค่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ IPQoS นะ โอเค ก็จบการแสดงเมนูการใช้งานของตัว เราเตอร์ครับของ True นะครับ รุ่น T62 นะครับ L นะครับ เท่านี้นะครับ